สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนผมธนสิทธิ์ปันตาครับ
ผมดำริศวิริยกุลนะครับ
ครับ
เรามีข่าวสารสาระจากทั่วทุกมุมโลกมานำเสนอให้ท่านผู้ชมรับชมกัน 177 ประเทศทั่วโลกนะครับ
ครับวันนี้สาระแรกเริ่มที่ไหนครับ
ขอเริ่มที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ คุณปุ๋มอมรินทร์อินทรีสุขนะครับ รายงานมานะครับ ศูนย์ฝึกสมาธิพระเทพเจติยาจารย์นะครับเมืองดัลลัสรัฐเท็กซัสนะครับ ได้จัดพิธีปฐมนิเทศครูสมาธิ รุ่นที่ 7 นะครับ โดยมีพระเทพเจติยาจารย์หรือหลวงพ่อวิริยัง สิรินทโลนะครับ เป็นประธานนะครับ มีชาวไทยในเมืองดัลลัสและชาวต่างประเทศมาร่วมพิธีจำนวนมากนะครับ นายชาตรีเกียรติอัศใสนะครับ ผู้ดูแลศูนย์ฝึกอาชีพ เปิดเผยว่าสำหรับการเรียนเป็นครูสมาธิมีผู้สนใจเข้าเรียนมาก คือมากขึ้นกว่าปีที่ผ่านมานะครับ และการเรียนก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นเลยครับซึ่งเป็นวิทยาทานนะครับ
ครับ ใช่แล้วก็สถาบันของหลวงพ่อวิริยังเนี่ยนะครับก็เป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงมากในเมืองไทยนะครับสาระที่2นะครับกลับมาที่ประเทศเยอรมันนะครับนายสุทธิและนางเดือนเพ็ญโคสิตาภรณ์นะครับได้จัดงานทำบุญร้านอาหารทำบุญวันแม่แห่งชาติและทำบุญในเทศกาลวันเข้าพรรษานะครับที่ร้านอาหารเมืองเครเฟลนะครับงานนี้เจ้าภาพได้เชิญแขกทั้งชาวไทยและชาวเยอรมันมาร่วมทำบุญกันนะครับมีทั้งการเจริญพระพุทธมนต์
ครับ
ตักบาตรถวายภัตตาหารเพลนะครับฟังธรรมจากนั้นจึงจัดกิจกรรมพบปะสังสรรค์ระหว่างชาวไทยและชาวเยอรมนีที่ไปร่วมงานนะครับ
ครับก็เดี๋ยวนี้ว่ามีจัดงานอะไรก็จะมีการสังสรรค์กันส่งท้ายนะครับเพราะว่าอยู่ในต่างประเทศนานๆเจอกันทีนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ช่วงต่อไปพบกับคนไทยกระถิ่นและนาทีธรรมนาทีทองครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมสุภวัฒน์วรมาลีนะครับวันนี้แขกรับเชิญของเราครับเป็นเจ้าหน้าที่ประสานงานนะครับสำนักงานส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์นะครับซึ่งประจำอยู่ที่กรุงโรมนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของร้านสารไทยด้วยครับคุณวิกรมเพ็ญศิริครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณวิกรมนะครับเคยเป็นแขกรับเชิญของเราสัก2ครั้งแล้วนะครับ
ใช่ครับประมาณ
วันนี้นะครับมาพูดคุยกันขออัปเดตกันนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ที่อิตาลีตอนนี้เป็นไงบ้างครับพี่สภาวะเศรษฐกิจที่นี่
โอ้ตอนนี้เศรษฐกิจที่อิตาลีนี่ค่อนข้างแย่ฮะ
ครับ
คือการตกงานสูงแล้วก็คนนี่จะเริ่มเครียดกันซะส่วนใหญ่
ครับ
อ่า
ในฐานะที่พี่เป็นเจ้าของร้านอาหารด้วยนะครับเราได้คุยกันก่อนหน้านี้ครับว่า
ครับ
สภาวะหรือว่าการออกมาทานอาหารนอกบ้านของคนอิตาเลียนเปลี่ยนไปเหมือนกันเป็นยังไงบ้างครับพี่
จริงๆแล้วคนอิตาลีชอบออกไปทานข้าวนอกบ้านแต่ตอนนี้คือการใช้จ่ายน้อยลง
ครับ ครับ
ซึ่งเขาจะไม่กินเหมือนเดิม
อือฮึ
ซึ่งจะกินน้อยลง
ครับ
ขอให้ออกนอกบ้านอาหารที่ขายดีตอนนี้ที่สุดก็คือพิซซ่าพวกอาหารแบบ
อืม อาหารจานเดียวอะไรเงี้ยนะครับอืม
ง่ายๆ ใช่อาหารจานเดียวฮะซึ่งภัตตาคารนี้ก็จะ
ซึ่งปกติแล้วนะครับการทานอาหารที่เป็นต่างชาติที่ไม่ใช่อาหารอิตาเลียนเนี่ยปกติแล้วเขาก็นิยมน้อยอยู่แล้วหรือเปล่าครับแดงครับ
น้อยอยู่แล้วฮะน้อยอยู่แล้วครับส่วนใหญ่เนี่ยตลาดอาหารของเอเชียเนี่ยจะมีขึ้นชื่อคืออาหารจีน
ครับ อืม ครับ
ซึ่งราคาถูก
ครับ
และค่อนข้างง่าย
อืม
หาที่เขารู้จักกันดีพออยู่แล้ว
ครับอย่างอาหารไทยล่ะครับอย่างที่เป็นเปิดเป็นร้านอาหารอย่างพี่แดงเลยนี่
อาหารไทยนี่จริงๆแล้วเนี่ย คนอิตาเลียนชอบ
ครับ
แต่เราเนี่ยจะอยู่ระดับ high-end ซึ่งมันจะสูงหน่อย
อืม ครับ
ก็คือไม่ใช่จะออกมากินทุกๆอาทิตย์หรือทุกๆเดือนเผลอๆเฉลี่ยแล้ว2เดือน1ครั้งต่อครอบครัว
อือฮึ ครับ
ซึ่งก็จะเป็นกรณีพิเศษที่เขาออกมากินอาหารไทย
อืม อืม
มาทานอาหารไทย
ครับเห็นบอกว่าการนิยมรับประทานอาหารเนี่ยก็เปลี่ยนไปด้วยแต่ก่อนจะสั่ง full course เดี๋ยวนี้ก็จะสั่งเป็นเหมือนกับว่าแค่จานเดียว appetizer อย่างงี้ใช่ไหมครับ
จานเดียว appetizer แล้วก็จานหนึ่งจริงๆแล้วอิตาเลียนเนี่ยคนอิตาเลียนเขาเข้ามาคล้ายๆแบบสนใจเกี่ยวกับสุขภาพมากขึ้นแล้วเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจ
อืม อ๋อครับ ครับ
อันนี้มัน มา ไอ้นั่นกันพอดีเพราะฉะนั้นเขาก็จะสั่งอย่างละนิดอย่างละหน่อยจะไม่กินเหมือนเมื่อก่อน
อืม ครับ อืมโอ้โฮแหมเรื่องราวยังมีเรื่องอื่นที่น่าสนใจอีกนะครับพี่แดงยังต้องขอสนทนาต่อเทปหน้านะครับเดี๋ยวเทปหน้ามาคุยกันต่อครับกับคุณวิกรมเพ็ญศิริครับขอบคุณพี่แดงครับ
ฮะ ครับฮะ ครับผม ครับ ครับครับขอบคุณครับ
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
สำหรับคำถามของหนูที่ถามว่าติดกาแฟติดนิยายติดละคร บาปเหมือนติดเหล้าติดบุหรี่หรือไม่เราก็ต้องมานิยามก่อนว่าบาปคืออะไร ในที่นี้พระอาจารย์อยากจะบอกว่าบาปก็คือ ความเดือดร้อน เราทำอะไรก็ตามแล้วเดือดร้อนอันนั้นเราถือกันว่าเป็นบาป เช่นถ้าหนูติดกาแฟ จนกระทั่งขาดกาแฟไม่ได้ นี่ก็ถือว่าการติดกาแฟทำให้เดือดร้อนความเดือดร้อนอย่างนี้ก็เป็นบาป ติดละครจนไม่ยอมทำการบ้านไม่ยอมช่วยงานพ่อไม่ยอมช่วยงานแม่จนเสียการเรียนอันนี้ก็เป็นบาปชนิดหนึ่งคือก่อให้ตัวเอง เสียผลการเรียนหรือผลการเรียนออกมาไม่ดีฉะนั้น ทางออกสำหรับคนที่ติดกาแฟก็ดี ติดละครก็ดี ที่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนพระอาจารย์ก็ขอแนะนำว่า จงระลึกถึงทางสายกลาง ทางสายกลางก็คือทำอะไรก็ตามให้มีสติอยู่เสมอ เหมือนที่ปราชญ์ท่านเตือนเอาไว้ว่า มัตตัญญุตาสทาสาธุ แปลว่าความรู้จักพอ ก่อสุขทุกสถาน ความรู้จักพอในที่นี้ก็คือทางสายกลางนั่นเอง จำง่ายๆว่าทำอะไรก็ตามและเดือดร้อน แสดงว่าสิ่งนั้นกำลังเลยทางสายกลาง ฉะนั้นหนูจะติดละครก็ได้ หนูจะติดกาแฟก็ได้ แต่ให้จำไว้อย่างหนึ่งว่า ถ้าทำให้ตัวเองเดือดร้อนทำร้ายสุขภาพ หนูต้องลดละเลิก แล้วมายืนอยู่บนทางสายกลาง คือความพอเหมาะพอดีทันที ความพอดีนั้นมันดี เพราะว่าทำให้เราไม่เดือดร้อน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก CIDESCO Excellent in Quality Excellent in Services.
The world's best technology with a touch of Thai's legendary service transforms the in-flight comfort into the ultimate experience. The all-new Royal Orchid service from Thai. Smooth as silk.
ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับผมก็ยังอยู่กับคุณอุศนาพีรานนท์นะครับอัครราชทูตที่ปรึกษาประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้นะครับสวัสดีอีกวันนึงครับ
สวัสดีค่ะ
ครับก็ทิ้งท้ายไว้คราวที่แล้วก็พูดถึงเรื่อง ปัญหาแรงงาน
ค่ะ
นะฮะ เฉพาะปัญหาแรงงานไทยนะครับแล้วก็ปัญหาคนไทยคราวที่แล้วก็ทิ้งท้ายเหมือนกันว่าในส่วนของเรื่องอยู่แล้วทะเลาะเบาะแว้งกัน
ค่ะ ค่ะ
คือมันคิดว่ามันเป็นเรื่อง ปกตินะฮะสำหรับคนไทยอยู่ประเทศไหนก็รู้สึก ก็ทะเลาะกันเป็นเรื่องหลัก นะในส่วนของเกาหลีนี่หนักหนาขนาดไหน
ก็มีปัญหาเป็นระยะระยะนะคะ
ครับ
คือต้องเรียนว่าโดยปกติเนี่ยเวลาเราไปพบกับนายจ้างพบกับแรงงานในพื้นที่ต่างๆสิ่งที่มักจะได้รับฟังอยู่เรื่อยๆก็คือนายจ้างจะชมว่าคนงานไทยฝีมือดีขยันนะคะแล้วก็
ครับ
ไม่ค่อยมีปากเสียง
ครับ
อาจจะเพราะสื่อสารด้วยภาษาไม่ได้ก็เลย ไม่ค่อยมีปัญหากับนายจ้างแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือพอรวมกลุ่มกันเองนะคะคนไทยก็จะ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะดื่มเหล้า นะคะแล้วก็ หลายกรณีก็จะทะเลาะกันเนื่องจาก มีสาเหตุมาจากสุรา
เมา สุรา
นะคะแล้วก็ มีกรณีที่ทำร้ายกันเอง
ครับ
นะคะส่วนใหญ่ที่คนต้องเรียนว่านักโทษไทยที่ถูกจำคุกอยู่เนี่ยโดยมากก็คือทำร้ายคนไทยด้วยกันเอง
ครับ
นะคะแล้วก็ สถานทูตบางที ก็เห็นใจทั้งผู้ที่เสียหายนะคะแล้วก็คนที่ก่อเหตุนอกจากนี้ก็มีเรื่องคือคนไทยจะพอไปทำงานในต่างประเทศก็จะมุ่งหน้า เก็บเงินนะคะแล้วก็ ทำงานหนัก ไม
อืม่
ระวังรักษาสุขภาพไม่ได้ทานอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย พักผ่อนไม่เพียงพอก็จะนายจ้างจะชมว่าคนงานไทยขยันแต่ก็จะส่งผล
แต่ว่าไม่ค่อยดูแลตัวเอง
เราก็ไม่ดูแลสุขภาพนะคะ
ครับ
จะมีกรณีที่คนงานเสียชีวิตในขณะอายุน้อยๆคือถ้าเป็น ในอดีตเราจะเรียกว่าไหลตายอะค่ะคือหลับไปแล้วก็ไม่ฟื้นนะคะ
ครับ ครับ
สถานทูตจะเจอ เหตุการณ์แบบนี้ค่อนข้างบ่อยนะคะ
เพราะพักผ่อนไม่พอด้วย
ใช่ค่ะก็เท่าที่ทราบก็เพราะ ร่างกายพักผ่อนไม่เพียงพอขาดสารอาหารบางอย่างโดยเฉพาะโพแทสเซียมนะคะ
ครับ
ก็จะมีโครงการรณรงค์ให้มีแพทย์ออกมา เราก็ประสานกับหน่วยงานท้องถิ่นมีการตรวจสุขภาพแรงงานเป็นประจำทุกเดือน
แล้วที่คนงานระยะหลังที่ไปเนี่ยหลังจากเคยเป็นข่าวใหญ่โตเรื่องการหลอกคนงานไทยไปทำงานที่เกาหลีเนี่ยปัจจุบันสถานการณ์เหล่านั้นหมดไปยังฮะ
ก็ คลี่คลายไป
ลักษณะ
มากนะคะเพราะว่าในปัจจุบันคือในอดีตเนี่ยเป็นการจัดส่งแรงงานโดยผ่านบริษัทจัดหางาน
ครับ
แต่ในปัจจุบันเนี่ยเป็นการจัดส่งแรงงานโดยความตกลงระหว่างรัฐบาลนะคะก็จะมีกระบวนการสอบคัดเลือกซึ่งกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานเป็นผู้รับผิดชอบนะคะแต่ก็ได้พบปัญหาใหม่เกิดขึ้นนะคะคือโดยระบบจัดหางานโดยรัฐเนี่ยมีการ
ครับ ครับ
ข้อกำหนดนะคะว่า แรงงานที่เข้าไปทำงานเนี่ยอายุการทำงานคือ4ปี10เดือน
ครับ
นะคะพอเมื่อครบกำหนดสัญญาจ้างก็จะต้องเดินทางกลับ แล้วก็สามารถเดินทางไปใหม่ได้แต่ในอดีตก็ต้องสอบต้องมาพักอยู่ที่เมืองไทย6เดือนก่อนที่จะเดินทางกลับไปแต่ว่า
ครับ
เราก็พบว่าคนงานส่วนใหญ่คือปัญหาแรงงานปัจจุบันเนี่ยเลยเป็นปัญหาของแรงงานที่เคยเข้าไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายแต่เมื่อจะครบสัญญาจ้างไม่เดินทางกลับก็คือแรงงานที่เคยถูกต้องตามกฎหมายกลายเป็นแรงงานผิดกฎหมายไป
ครับเพราะไม่อยากกลับ
เพราะไม่อยากกลับ วิธีที่เราทำก็คือไทยกับประเทศผู้ส่งออกแรงงานอื่นๆนะคะโดยเฉพาะฟิลิปปินส์ก็ร่วมกันผลักดัน เพื่อผ่อนปรนมาตรการในการ รับคนกลับเข้าไปทำงานส่งกลับเข้าไปทำงานใหม่นะคะ
ครับ
คือ เช่นไม่ต้องสอบภาษาสำหรับคนที่เคยทำงานอยู่แล้วไม่ต้องไปสอบภาษาใหม่ หรือระยะเวลาการพักงานจาก6เดือนก็ร่นมาเหลือ3เดือนเพื่ออำนวยความสะดวกให้คนเดินทางกลับไปได้ง่ายขึ้นคนจะได้
ครับ
ตัดสินใจกลับมาอย่างถูกต้องแล้ว กลับไปตามกฎหมายนะคะดีกว่าที่จะลักลอบกลายเป็นแรงงานผิดกฎหมายค่ะ
ครับฟังแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับสำหรับปัญหาแรงงานไทยใน เกาหลีใต้ ซึ่งถือว่าอยู่ในเรียกว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับ วันนี้ขอบคุณคุณอุศนาปีลานนท์นะครับอัครราชทูตที่ปรึกษาประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ครับขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
เข้าสู่ช่วงประเทศต่างแดนครับผู้ชมเริ่มคุณอ้นก่อนครับ
ครับปฏิทินได้นะครับเริ่มที่ประเทศอังกฤษนะครับพลตำรวจตรีขันชัยและคุณสลินดาอนันตสมบูรณ์นะครับบินไปร่วมแสดงความยินดีกับนายทรินอนันตสมบูรณ์นะครับบุตรชายซึ่งสำเร็จการศึกษาปริญญาโทสาขาการตลาดจากมหาวิทยาลัยพอร์ตสมัธนะครับท่ามกลางความปลาบปลื้มของครอบครัวครับ
ครับประเทศที่2ครับไปที่ประเทศอิตาลีนะครับ ขอเชิญชาวไทยในอิตาลีร่วมงานเปิด วัดไทยอิตาลีฟิอูลีนะครับเวเนเซียจูเลียอูดิเน่นะครับณปาซิโอเน่คอสตานะครับ 19 ซานเปโตรอันนาลิโซเน่นะครับในวันที่ 7 กันยายนนี้ครับเริ่มเวลา 9 นาฬิกามีพิธีสงฆ์ถวายพระทหารเพลถวายเทียนพรรษา และทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับจากนั้นเวลา 14 นาฬิกามีการประชุมสงฆ์ในเครือข่ายสหภาพยุโรป 5 วัด และค่ำมีงานฉลองเปิดวัดที่เวียมิสตูซี่นะครับสอบถามได้ที่คุณทิพย์หมายเลขโทรศัพท์ 333 7444 4980 ครับ
ครับและนั่นก็เป็นสาระน่ารู้ที่ทางรายการนำเสนอต่อท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมที่มีข่าวสารสาระน่ารู้อยากจะให้ทางรายการนำเสนอนะครับส่งมาได้ที่ thaioversea1@gmail.com ครับ
พร้อมวันนี้รับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับพิมพ์ว่า Thailand Report ตามด้วยวันเดือนปี และรับชมได้ทางช่อง Bangkok TV ในเครือเจริญเคเบิลทีวีด้วยนะครับ
ครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วเราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย